สวัสดีค่ะ ตอนนี้แพนก็อยู่บนสะพาน Harbour Bridge แล้วค่ะ เดี๋ยวแพนจะพาไปดูจุดที่เริ่มเดินขึ้นสะพาน Harbour Bridge นะคะ ทุกคนเช็คได้ที่ Google Map เลยค่ะ
วันนี้นะคะเราเริ่มกันที่ Circular Quay Station เช่นเดิมค่ะทุกคน แล้วเราต้องขึ้นสะพาน Harbour Bridge จากตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่า Bridge Stair เราต้องเดินจาก Circular Quay ไปประมาณ 7-10 นาทีนะคะ แต่แพรใช้เวลาเดินประมาณ 15 นาที ค่ะ เราก็เดินผ่านสถานที่เราคุ้นเคยค่ะ ที่นี่คือ The Rock บรรยากาศวันนี้คือชิลมาก ความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งก็คือระหว่างทางเดินเนี่ยเราก็จะเห็น street art อยู่ประปรายค่ะ มีรูปปั้นให้ดูด้วย และนี่ก็เป็นบ้านเมืองแถวนี้นะคะ ดูเงียบสงบมากเลยทีเดียว จากตรงนี้ไปเราก็ถึงทางขึ้นสะพาน Harbour Bridge แล้วค่ะ หรือที่เรียกกันว่า Bridge Stair เราจะเดินขึ้นสะพาน Harbour Bridge จากตรงนี้ล่ะค่ะทุกคน ก็ระหว่างทางขึ้นนะคะ เราก็ต้องเดินเข้าไปในอาคารนี้แล้วก็ขึ้นบันไดไปหลายชั้นอยู่ค่ะ แพนนับได้ประมาณ 3 ชั้นนะคะ จุดประสงค์ของการสร้างสะพาน Harbour Bridge นะคะ เพื่อเชื่อมโยงจราจรระหว่างซิดนีย์ CBD กับฝั่ง North ของซิดนีย์ค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ มีช่องจราจรแค่ 4 ช่องเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีขยายใหญ่แล้วก็มีรางรถไฟมีทางเดินเท้าให้ทุกคนสัญจรได้ค่ะ จุดสูงสุดของสะพานนะคะ อยู่ที่ความสูง 134 เมตรเหนือน้ำทะเลค่ะ การบำรุงรักษานะคะ เขาก็จะมีการทาสีค่ะ เพื่อบำรุงคุณภาพเหล็กนะคะ โดยสีที่ใช้เนี่ยถึง 30,000 ลิตรเลยค่ะทุกคน และพื้นถนนนะคะ เปลี่ยนทุกๆ 15 ปีค่ะ ขึ้นมาถึงแล้วค่ะในส่วนของสะพาน Harbour Bridge เด็กๆตื่นเต้นกันมากค่ะ นี่คือวิวทางเดินที่เราจะเริ่มเดินจากตรงนี้กันนะคะทุกคน
จากสะพาน Harbour Bridge
วิวสวยไหม วิว Harbour มองยังไงก็ไม่เบื่อนะ มีคุณลุงผู้รักษาความปลอดภัยคอยดูแลนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ดีมากๆเลย
Okay, let's get started.
โอเค Are you going?
สะพาน Harbour Bridge นะคะ เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ในปี 1926 ค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ ประเทศออสเตรเลียนะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจตกต่ำค่ะ ดังนั้นเนี่ยการก่อสร้างที่สะพาน Harbour Bridge จึงเป็นแหล่งจ้างงานที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้นค่ะ สะพานเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 19 มีนาคม คริสตศักราช 1932 ปัจจุบันสะพาน Harbour Bridge เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของซิดนีย์ค่ะ
ใกล้จะลงแล้ว ถ้าเราลงมาจากสะพาน Harbour Bridge นะคะ เราก็จะลงมาเจอตรงจุดที่เขาเรียกว่า Melson Point ค่ะทุกคน ลงสะพาน Harbour Bridge อีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะทุกคนมาดูวิวฝั่งนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นโซนบ้านเมืองนะคะ ใครที่มีรถเข็นเด็กๆนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องยกรถเข็นขึ้นบันไดนะคะ ตั้งแต่ทางขึ้นตะกี้จนมาถึงทางลงตรงนี้นะคะ เขามีลิฟต์สำหรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ กอดสิกอดเอาจริงๆนะ เดินมาเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยไหมเด็ก ข้ามมาอีกทางนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ค่ะสถานีรถไฟอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวจากนี้ไปนะคะ เราจะเดินไป Wendy Secret Garden ค่ะ